สวัสดีเชฟทุกท่านนะครับ
โอ้ วันนี้เตรียมตัวมาทานกีวีเลยครับ
ใช่ครับมาเพื่อกินวันนี้
ใช่ มา
ฉันก็ชักสงสัยและก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้และเธอก็รู้ใช่ไหมว่าเราเปลี่ยนไปบ้าง เจอกี่ครั้งก็ต้องเถียงกันชัวร์ๆต้องทะเลาะกันจนล้มเพราะกลัวแล้วเธอคิดว่าฉันคิดบ้างหรือเปล่า ถามหน่อย
ถามหน่อยได้ไหม
ฉันไม่รู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอได้อย่างนั้น เพราะอะไรที่เห็นอันนั้นทำไมก็ชอบเธอไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
รู้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
อดใจไว้ไม่ไหวเพราะ
พร้อมกันพร้อมกัน
แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายใจลึกๆจะให้มีที่ไหนคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ
รักก็รักดี หิวกันหรือยังเอ่ย
หิวมาก
หนูก็หิวเหมือนกัน
ถ้าสมมติอนาคตที่ฉันรักกันแล้วเราต้องทำไง โอ้ฉันไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกไหม
ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจ
อย่าร้องผิด
เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
ได้หรือจ๊ะ
ได้หรือเปล่าขอร้อง
เอาเอาดิเอาดิจ้าจะรักก็รักดิฉัน
ไว้บาย
เธอทุกคนมันถึงฉันก็จีบเสร็จฉันก็รอเธอก็รอจะรออะไรเรื่องเดียวนี้พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่นี้
เนี่ยแค่เนี้ยฉันยอมยอมเธอเลยเธอยอมฉันหรือเปล่าอย่ามาฟ้องอย่ามาฟ้องเลยฉันรู้ฉันรู้เธอก็รู้รักฉันแต่ไม่รู้จะพูดไงงั้นคงต้องพูดอย่างเงี้ย อันนี้ร้องถูก
อดใจไว้ไม่ไหวเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอส่งฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายใจลึกๆจะให้มีที่ไหนคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิด
พร้อมกันทุกคน มา
อดใจไว้ไม่ไหวเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายใจลึกๆจะให้มีที่ไหนคงต้องยอมให้เธอดูแลตลอดไป
รักก็รักดี
หนูแปลว่า
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนเพลงร้องบ่อยจะลืมเนื้อ
<laughs> ร้องบ่อยจนร้องเพลินมันเพลิน
มันเพลิน
จิตใจตก
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผม
คร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีชั้นสัองด้วยสวัสดี
บ
โอเค สวัสดีทุกชั้นเลยครับ สวัสดีzeenunew หนึ่งรอบคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสัดีครับ
บ ทุกคนเสียงกรี๊ดได้หนึ่งรอบแล้ว